คุณรู้ไหมครับว่ามีสิบอารมณ์ที่ถ่วงความสำเร็จของคุณและเราจะต้องหลีกเลี่ยงมันแน่นอนนะครับหลายคนแล้วก็มีบางทีก็มีอารมณ์ลบๆเข้ามานะครับบางทีเราก็เผลอไปบ้างนะครับแต่ว่าข้อสำคัญคือเราต้องจับตัวเองให้ได้ทำไมอารมณ์เนี่ยเป็นสัญญาณที่รุนแรงถ้าเกิดเรามีอารมณ์ในทางลบที่รุนแรงเนี่ย เราจะเหมือนส่งสารไปในจักรวาลเพื่อบอกว่าต้องการแบบนั้นเพิ่มต้องการสถานการณ์แบบนั้นเพิ่มพูดง่ายๆถ้าคุณอารมณ์ลบคุณอยู่นานๆนะคุณจะอยู่ในวงจรนั้นออกมาไม่ได้ยกตัวอย่างคนที่จิตตกนะครับจะจิตตกอยู่เรื่อยๆจะออกมาไม่ได้บางคนเป็นหลายๆปีเลยนะครับผมจะบอกสิบอารมณ์ที่ไม่ควรจะมีนะครับนั่นก็คือข้อหนึ่งความกลัวข้อสองความเจ็บใจข้อสามความโกรธข้อสี่ความผิดหวังข้อห้าความรำคาญข้อหกความรู้สึกผิด ข้อเจ็ดความรู้สึกด้อย ข้อแปด ความรู้สึกจิตตกข้อเก้าความรู้สึกเหงา และข้อสิบความรู้สึกว่าผิดทาง หรือรู้สึกว่าไม่ใช่นะครับความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมีทางแก้หมดเลยจริงๆเราสามารถเปลี่ยนสิบอย่างเนี่ยเป็นสิบอารมณ์ทรงพลังนะครับเวลา คุณสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จสูงๆในชีวิตเนี่ยเขาจะมีวิธี manage บริหารอารมณ์ของตัวเองเพราะเขารู้ว่า ถ้าเขา เป็นเจ้านายของอารมณ์ตัวเองเขาสามารถใช้มันดันขึ้นไป เป็นความสำเร็จระดับสูงได้นะครับ แน่นอนเราทุกคนอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับบางคนคุณเห็นสังเกตเห็นคนสำเร็จสูงๆก็มีหลุดบ้างเช่นสตีฟ จ็อบส์อีลอน มัสก์อะไรเขาก็มีจิตตกมีเศร้ามีโกรธแต่เขาไม่อยู่ตรงนั้นนานๆแล้วเขาเปลี่ยนวิธีผลักดันมันขึ้นมาเป็นความสำเร็จนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลย คนไม่รู้เพราะว่าอารมณ์ของเรามันคืออนาคต ว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยส่งสารไปในจักรวาลเหมือนแบบนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะผมไม่ได้พูดแบบ ไสยศาสตร์หรือว่ามั่วขึ้นมาผมศึกษาอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนคุณส่งคลื่นออกไปอย่างรุนแรงยิ่งอารมณ์รุนแรงมากเท่าไหร่ยิ่งคลื่นแรงมากเท่านั้นและ จักรวาลก็จะส่งสถานการณ์คนที่คล้ายๆอารมณ์ของคุณเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าคุณอารมณ์ลบอย่างรุนแรงคุณจะสังเกตคุณจะมีสถานการณ์นั้นเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มแล้วเพิ่มอีกคนก็จะตอบรับกับคุณในทางลบเหมือนกันแล้วคุณก็จะมีสถานการณ์ลบเพิ่มมันยิ่งแล้วไปกันใหญ่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีสิบอารมณ์นี้นะครับแล้วครั้งหน้ามาพบกันนะครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน Youtube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ